สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่าน โดยตอนนี้นะมีสถานการณ์บ้าบอคอแตกคาราคาซังมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้นั้นงูเห่าสีนวลนะครับท่านผู้ชมด่วนเลยครับท่าน งูเห่าสีนวลบุกกรุงเทพนะครับท่านผู้ชม โดยอาจารย์ศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์ได้โพสต์ไว้ครับท่านด่วนงูเห่าสีนวลโผล่กลางกรุง ดูตัวเป็นๆได้ที่งานสัตว์เลือดเย็นอยู่เป็นทุกสถานการณ์นะครับท่านผู้ชม 11 ถึง 20 กันยายนนี้ที่ซีคอนบางแคหลังจากนั้นอาจจะไปโผล่แถวเกียรติกายนะครับท่านผู้ชมใกล้ห้องประชุมสภานะครับท่านก็ต้องจับตามองต่อไปว่างูเห่าสีนวลนี้มันจะเลื้อยคลานไปไหนต่อนะครับท่านผู้ชมเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับท่านผู้ชม และก็อยู่เป็นทุกสถานการณ์ด้วยนั้น และสำหรับใครที่คิดถึงสิจ้านะภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หายคิดถึงได้แล้วโดยศาลได้ประทับรับฟ้องสิระนะครับท่านผู้ชมปมหมิ่นเสรีพิศุทธ์ครับท่าน โดยควรไปพบสุขภาพจิตนะครับท่านผู้ชม และศาลก็นัดคำให้การนะครับท่านผู้ชม 19 ตุลาคมนี้นั้นก็ต้องจับตามองว่าสีจ้านะภูเก็ตของ EA นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ส่วนตอนนี้ครับท่านผู้ไม่รู้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมที่เป็นตาเด็กสมบูรณ์นั้นตอนนี้ประสบปัญหาแล้วครับท่านไม่ใช่ประสบปัญหาครับท่าน มีแล้วครับท่านเรื่องแรกที่มันรู้เลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไม่รู้อยู่ชั่วนาตาปีนั่นก็ไอ้ควายไม่ใช่ ไม่มีบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยครับท่านได้โพสต์นะครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องแรกที่มันรู้เอาเลยเว้ยตอนนี้ผมรู้รู้แล้วผมรู้บิ๊กป้อมคุย ผมรู้จะมีการขนม็อบมาจากจังหวัดไหนบ้าง สั่งสกัดกั้นอาวุธสงครามที่การชุมนุม 19 กันยาต้องทำตามกฎหมายจะชุมนุมที่ไหนก็แนะให้มาขับไล่ประยุทธ์โดยพร้อมเพรียงไม่ใช่จะชุมนุมที่ไหนจะสนามหลวงหรือที่ไหนต้องขออนุญาตอันไหนไม่อยู่ในกรอบของกฎหมายก็ต้องขออนุญาตก่อนและมาขับไล่โดยพร้อมเพรียงกันนะ อ๋อไม่มีครับท่านและมาขับไล่โดยพร้อมเพรียงกันนะไม่มีครับท่านแต่ที่มีตอนนี้คือหน้าแม่มึงมืดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปนั้นโดยตอนนี้สถานการณ์นะครับท่านผู้ชม ท่านอาจที่จะต้องเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยทั่วถึงทั่วหน้านะครับท่านผู้ชมสำหรับฝนนั้นก็ต้องแนะให้ป่าชายทั้งหลายนั้นพกร่มไว้ก่อนนะครับท่านหรือจะเป็นชุดชั้นในไม่ใช่อะไรวะ เสื้อกันฝนนั้นก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่า ไอ้ผู้ไม่รู้และมันเพิ่งรู้นี่จะเป็นอย่างไรต่อส่วนงูเห่าสีนวลนั้นก็ได้บุกนะครับท่านผู้ชม โดยอย่ามาหัน หลังให้มันอย่างเด็ดขาดเลยเฮียนี่มันส้นตีนนี่มันพร้อมจะกัดได้ทุกเมื่อนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปลักษณ์คักโคมหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแป้งมัน คืนแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นั้นแป้งมันกลับมาแล้วอ่ะโดย ที่ออสเตรเลียนะครับท่านผู้ชมแป้งมันคืนชีพครับท่านแต่ว่าไม่ใช่มันคือแป้งนะครับท่านผู้ชมรอบนี้นั้นมีการขนถ่ายย้ายไปในกล่องกะทินั้นก็ต้องจับตามองอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโดยข่าวนี้นั้นทำให้ผมนึกถึงรัฐมนตรีแป้งมันมันคือแป้งอย่างใช่ เมื่อกี้จะเอาไปเอาแป้งมันครับท่านเพื่อที่จะมาประกอบคลิปนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยโดนแม่ด่าแทบตายเลยครับท่านแม่ไม่รู้ว่าผมเอาขึ้นมานะครับท่านผู้ชมหากันทั้งบ้านทั้งเมืองทั้ง ซอกทุกซอกนะครับท่านผู้ชม แม่พอเขาไปซื้อมาเสร็จแล้วนั้นผมเอาแป้งมันลงไปโดนด่าหูชาเลยครับท่านก็เป็นสิ่งที่ผมมาแถลงข้างต้นนะครับท่านผู้ชม ส่วนตอนนี้ครับท่านพลเอกประยุทธ์นั้นก็ซ่าอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวอะไรวะนี่ EA จัดชุดใหญ่ลากไส้ปิยบุตร ไอวีมึงรีบตายไม่มีไอวีรีบตายไม่มีเอาใหม่ปรินาจัดชุดใหญ่ลากไส้ปิยบุตรเหลวไหลซ้ำซากบิดเบือนแถมลูกปลาทำไม ไม่ใช่แถตลบตะแลงหนักแผ่นดิน เหมือนพ่อฉันจริงๆเลยจังแม่มันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอข้ามผ่านข่าวส้นตีนส้นเบื้องนี้ไปก่อนครับท่านโดยมันก็ยังออกมาหาที่ยืนอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมส่วนตอน นี้หลังจากที่ผมจะแถลงนั้นโอ้โหเป็นสื่อของเนชั่นเว้ยให้ฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนะครับท่านออสซี่จับยาล็อตใหญ่พบยาไอซุกกะทิกระป๋องนำเข้าจากไทยนะครับท่านผู้ชมก็ได้ผมนั้นนึกถึงมันคือแป้งอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปโดยตอนนี้นั้นสถานการณ์โอ้สวัสดีครับประชาชนหลายที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาเรามีนัดกันทุกวันนะครับท่านผู้ชม1 ทุ่มตรงนั้น แต่ถ้าเกิดวันไหนผมไม่ว่างหรือไม่สบายนั้นก็อาจจะหยุดนะครับท่านโดยตำรวจสหพันธรัฐออสซี่นะครับท่านผู้ชมออสเตรเลียเข้ายึดยาไอซ์600 ลิตรครับท่านพร้อมจับกุมผู้อยู่อาศัย2รายก็บาบาบาว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมโดยมันแปลงสภาพเป็นน้ำนะครับท่านผู้ชมและอาจจะเอามากันสกัดเป็นเกล็ดหรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจครับท่านเพราะผมไม่ได้เซียนสายนี้ต้องไปถามรัฐมนตรีแป้งมัน โดยมันจะรู้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่พลเอกประวิตรผู้ไม่รู้นั้นมันรู้แล้วครับท่านว่าม็อบจะเข้ามา โดยบอกว่าให้มาไล่บิ๊กตู่อย่างพร้อมเพรียงกันนั้นไม่ใช่ก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชม ส่วนตอนนี้ครับท่านแฮชแท็กเลิกเกณฑ์ทหารนั้นก็มาแรงอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมใน twitter นั้นก็ได้พุ่งอย่างมากมายโดยนิกกี้เสรีบุตรวงศ์ทหารเกณฑ์เสียชีวิตครับท่านก็นับว่าเป็นความอัปราชอัปรีอย่างสิ้นดีกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยบ้านนี้เมืองนี้มันจะ เป็นอย่างนี้อีกนานแค่ไหนนั้นก็ต้อง ติดตามต่อไปครับท่านผู้ฟังที่เคารพส่วน ต้องขอขอบคุณประชาชนทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมที่ร่วมสนับสนุนกันมาเล็กน้อยถึงปานกลางนั้น ต้องขอสนับสนุนขอบคุณมาณที่นี้ครับท่านโอ้ยทำไมมันรวนอีกแล้ววะก็หากที่จะร่วมสนับสนุนช่อง Nut View นั้นให้มีกำลังใจเอ้ยไม่ใช่ให้มีกำลังแรงเดินต่อไปได้นั้นก็สนับสนุนกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม โดย ถ้าเกิดไอ้นั้นผมต้องจดใส่กระดาษแบบนี้นะมันอัปลักษณ์อย่างสิ้นดีกันเลยทีเดียวแม่มึงเอ้ยตอนนี้ 180,000 คนติดตามแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องมาจดใส่กระดาษนั้นก็นับว่าเป็นความอัปลักษณ์อัปเลอย่างสิ้นดีกันเลยทีเดียวครับท่าน ส่วนไอ้น้อมนำฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายเป็นไงบ้างเฮ้ยไปขูดหินปูนหรือยังหลังจากที่เมื่อวานนั้นได้บอกให้ไปขูดหินปูนครับท่านโดยมาออกหาซีนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยไพบูลย์เงิบครับท่านโดนชวนเสยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าปมนั้นมีทั้งอะไรวะ ลืม dead air กลางอากาศได้ไงวะนี้อ๋อมีทั้งการลงรายชื่อซ้ำนะครับท่านผู้ชม ต่างๆนานานั้นก็ทำให้เป็นความทุเรศสิ้นดีกันเลยทีเดียวโดยชวนหลีกภัยก็ไม่รับลูกครับท่าน ไม่ใช่ไปรับลูกที่โรงเรียนนะครับท่านผู้ชมไปรับลูกไอ้ไพบูลย์ไอ้ผู้น้อมนำคำสอนนี่ที่ไปขูดหินปูนซะอ๋อไม่มีครับท่านนะครับท่านผู้ชม ส่วนตอนนี้ครับท่านอดีตอธิการบดีธรรมศาสตร์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ธรรมศาสตร์นั้นได้ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมโดย คณบดีครับท่านเกศินีฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มนะมึงเงี่ยหูฟังด้วยและปริญญาเทวานฤมิตกุลครับท่านผู้ซึ่งที่เคยไป ประท้วงสุดสมัยสุจินดาพฤษภา35นั่นนะครับท่านผู้ชมและได้เป็นอธิการอย่างชั่วนาตาปีมาเกือบ2 ทศวรรษแล้วนั้นก็โดนอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริครับท่านที่ผมชื่นชอบอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนั้นนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาบอกว่า เตือนนะครับท่านผู้ชมอธิการบดีธรรมศาสตร์เตือนเกศินี มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ไม่มีเตือนเกศินีอธิบดีปัจจุบันและปริญญาเทวานฤมิตกุลธรรมศาสตร์จำเป็นต้องให้นิสิตนักศึกษาชุมนุมขออย่าให้ลืมอดีตอธิบดีสัญญาธรรมศักดิ์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนวันนี้นั้นเพราะว่าที่มาทำข่าวของไอ้บุคคลผู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั้นนะครับท่านผู้ชมมีเวลาเยอะอย่างเหลือเกินนั้นและไปยืมนาฬิกาเพื่อนมาจนทำให้เพื่อนนั้นรีบด่วนตายกันไปอย่างชั่วนาตาปีนั้นวันนี้ก็จัดมา2เรือนเลยครับท่านลองใส่ดู2เรือนพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมว่ามือมันจะไปอย่างนี้อีกไหมนั้นก็สรุปคือมันยังไปอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมสังกระเบือกอย่างสิ้นดีหรือเปล่านั้นก็อย่าไปว่าเขาแบบนั้นนั้นได้ออกมาบอกครับท่าน โดยส้นตีนนี้นะครับท่านผู้ชมพูดภาษาคนแทบจะไม่รู้เรื่องนั้นนั่งฟังคิดอยู่3 เดือนเลย มันพูดอะไรของมันวะนะผมไม่ได้ นะไหนใครบอกมานะเหมือนแม่มึงเอ้ยเหมือนกับคนลิ้นพันเลยนะครับท่านผู้ชมแม่มึงพูดภาษาว่าเมียเป็นครูนะมึงไม่สอนผัวบ้างวะมีไหมวะอ๋อไม่มีครับท่านไม่มีในข่าวไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชม ก็ไปที่ทุเรศอย่างเหลือกันเลยทีเดียวโดยรัฐโทษม็อบนักศึกษาทำคนตกงาน โดยตู่อันไตขู่ไปทำเนียบโดนคดีอุ้ย ไอ้ตู่ ไอ้ควาย ใช่ไหมวะ ไอ้ควายอาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านแต่มันพุ่งออกจากปากไปแล้วนะท่านประธานไม่ขอถอนคำพูดครับท่านโดยครูไปทำเนียบโดนคดีครับท่านนิสิตนักศึกษาหลายๆคนนั้นที่ได้ inbox ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมรวมถึงชาวบ้านชาวเมืองที่เตรียมขับไล่ไอ้ประยุทธ์กันอยู่ช่วงนาตาปีกันเกือบทั้งประเทศนั้นก็ได้บอกว่าอุ้ยกลัวเหลือเกินอุ้ยกลัวกลัวนะครับท่านก็แน่ว่ามึงอย่าเพิ่งรีบตายอย่างเด็ดขาดก็ได้เที่ยวรอวันที่มันจะ จบสิ้นนะครับท่านผู้ชมว่าจะเหมือนกับถนอมหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชม และการชุมนุม19กันยายนนี้นะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองว่าจะมีประชาชน จำนวนคับคั่งแม่มือมันไปอีกแล้วทำไมวะไม่เข้าใจเลยว่ะพอพูดปกติไม่เป็นนะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองครับท่านว่ามันจะเป็นถึงจุดจะไปถึงจุดไหนนะครับท่านผู้ชมโดยการชุมนุม19กันยายนนี้เลยจุดที่จะหยุดได้แล้วนะครับท่านผู้ชมโดยทนายอานนท์นั้นก็ได้ออกมาบอกว่า มันช้าไปแล้วครับท่านโดยความเหลื่อมล้ำนั้นมีมาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวทั้งคดี EA ไก่พี นะครับท่านผู้ชมรวมถึงรัฐมนตรีมากมายต่างๆนานานั้นสร้างความเน่าเฟะกับรัฐบาลชุดนี้อย่างทุเรศสิ้นดีอย่างอัปลักษณ์คักโคมอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวอันนี้มาถือดีกว่าจะได้ไม่ไปทางนู้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยถ้าเกิดหากประชาชนท่านใดนั้นอยากจะไป ดูงูเห่าสีนวลนะครับท่านผู้ชมมันมาโผล่กลางกรุงแล้วนั้นตัวเป็นๆไปดูได้ครับท่านได้ที่งานสัตว์เลือดเย็นนะครับท่านผู้ชมอยู่เป็นทุกสถานการณ์นั้นก็ ไปดูกันได้ครับท่าน11 ถึง 20 นี้แต่หลังจากนั้นอาจจะไปเจอแถวเกียร์กายนะครับท่านผู้ชมแต่แถวห้องประชุมสภานั้นก็อาจจะมีงูเห่าสีนวลโผล่ขึ้นมาได้หรือเปล่านั้นก็สุดแท้แต่ครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์มันเต็มไปด้วยความคุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมสวัสดีประชาชนทั้งหลายที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาโดยต้องออกจากข่าวเนชั่นส้นดินส้มเดืองนี้ก่อนครับท่านโดยคลิกไปผิดนะครับท่านผู้ชมความซวยของผมนั้นนึกขึ้นเองนะครับท่านแม่มึงเอ้ยนอกจากจะเปิดเจอไทยโพสแล้วนะครับท่านบล็อกก็ไม่ไปนั้นยังเสือกมาเจอเนี่ยใช่บล็อกก่อนเลยแม่มึงช่องเนชั่นนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับท่านที่ออสซี่มันออกไม่ได้เดี๋ยว YouTube มันจะหาว่าเป็นยาเสพติดนะครับท่านเดี๋ยวมันจะแบนคลิปผมครับท่านโดยออสซี่จับยานี้เนชั่นทีวีแจ้งเข้ามาเดี๋ยวต้องเลิกติดตามก่อนไม่สนใจแล้วก็บล็อก อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็สร้างความอัปลักษณ์อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวไม่ทราบ ไอ้สามนิ้วเป็นไงบ้างมึงอย่าเพิ่งยิ้มเลยตอนที่นั้นสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างข่าวเงียบเงียบหายไปนะครับท่านผู้ชมส่วนไอ้ปองตองแปดนั้นจะเป็นอย่างไรด้วยมึงอย่าเพิ่งรีบด่วนตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวมีประชาชนหลายนั้นเฝ้ามองครับท่านว่าเมื่อไหร่นั้นมันจะ เจ๊งกระบ้องจะตกงานกันไปนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านการชุมนุม 19 กันยายนนี้คนจะมาจะมากจะน้อยนั้น ได้มีการแพมพำมานะครับท่านผู้ชมว่ารอบนี้นั้นประชาชนเกินแสนแน่นั้นก็นับว่าเป็นความอัปลักษณ์อย่างสิ้นดีกันเลยทีเดียวสำหรับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบอย่างชั่วนาตาปีวันละ10 นาทีครึ่งนะครับท่านผู้ชม โดยหมดความชอบธรรมแล้วหรือเปล่านั้นตอนนี้ไม่ใช่แค่ม็อบนักเรียนนะครับท่านผู้ชมอาจจะไปถึงอนุบาล ประถมต้นมัธยมต้นมัธยมปลายนิสิตนักศึกษาประชาชนคนเสื้อแดงอดีตกปปสนกหวีดเก่านั้นมาพร้อมกันหมดเลยครับท่านก็นับเป็นความอัปลักษณ์อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำมือแบบนี้ไปเพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มันจะไปแบบนี้ตลอดนั้นและสำหรับใครครับท่านที่กำลังจะคิดถึงนะครับท่านผู้ชมการหยุดยาวแม่อะไรก็มันวันนี้การหยุดยาวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ วิษณุนะครับท่านผู้ชมเจ้าแห่งการแถนั้นแม่มึงเอ้ยได้ออกมาบอกแล้วครับท่านให้ประชาชนทั้งหลายนั้นเตรียมดีใจกันได้เลย วิษณุครับท่านในศรีธนญชัยลอดช่องนะครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่ได้รีบด่วนตายไปนั้นออกมาบอกครับท่านพฤศจิกายนนี้จะได้หยุดยาวอีกแล้วหูยอะไรของมันวะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมโดยสาเหตุที่มันออกมาบอกว่าจะหยุดยาวนี้เป็นเพราะจะได้กระตุ้นการท่องเที่ยวครับท่านแต่ได้มีเพื่อนพ่อผมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม อยู่ต่างจังหวัดนั้นได้มาเช่าโรงแรมแถว รอบเกาะรัตนโกสินทร์นั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าการดำเนินการการเช่านั้นจะไปถึงไหนแล้วได้ใช้สิทธิ์ครับท่านส่วนนี้ส่วนเบื้ออะไรของมันนี้ที่จะไปให้ไปเที่ยวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะได้รับส่วนลดนั้นตอนนี้ ลืมโทรไปถามว่าได้ส่วนลดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็อยู่ต่างจังหวัดและมาจองโรงแรมไว้นั้นก็นับว่าต้องขอขอบคุณรัฐบาลเล็กน้อยถึงปานกลางที่สนับสนุน ในเรื่องการชุมนุมนะครับท่านผู้ชมมีส่วนลดเรื่องโรงแรมด้วยอ่ะใช่ไหมวะ ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านว่ารัฐบาลชุดส้นที่ส้นเบื้อกนี้มันจะไปจบตรงไหนนะครับท่านผู้ชมหลังจากลอดช่องแล้วนั้น ก็ต้องจับตามองว่ามันจะไปช่องไหนอีกนั้นโดยสอที่จะ รีบด่วนตายนี่ไม่ใช่ ต้องจับตามองนะครับท่านอ้อเกือบลืมนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้มีข่าวอีเอเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านหลังจากที่เมื่อวันก่อนนั้นอดีตนายกดัง ได้ออกมาสวนไอ้หมอชังชาติและก็ไทยภักดีค้านแก้รัฐธรรมนูญเย้ยไม่มีที่ยืนจนแถไปทั่วเลือกตั้งก็แพ้ทำอะไรก็แพ้แม่มึงเอ้ยแพ้แพ้แพ้นะครับท่าน ส่วนวันนี้นะครับท่านผู้ชม วิษณุมีแน่แยมรัฐบาลเล็งเพิ่มวันหยุดยาวให้ประชาชนเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับท่านผู้ชม ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ส่งฝ่ายการท่องเที่ยวเช็ควันเหมาะสม โดยขอให้หยุดตรงกับวันเกิดผมทีเถิดเพราะผมเกิดเดือนพฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะตรงหรือเปล่านั้นส่วนตอนนี้ครับท่านนีเอมาแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้รีบด่วนตายแต่อย่างใดนั้นโดยตอนนี้หาทำไมมันมืดวะพอหันหน้าไปข้างแม่งมันมืดต้องหันหน้าตรงๆนะครับท่านผู้ชมโดยไปที่ไหนชิบหายที่นั่นหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านและพ่อมันนี่ก็ได้ทำการเลี้ยงจระเข้ไว้แดกหัวหมาใช่ไหมวะอ๋อไม่แน่ใจครับท่านแต่เขาพวกกระโหลกกัน กะโหลกหมาเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับทั้งหลายที่กำลังหลั่งไหลเข้ามา 19 นาฬิกาอย่าลืมนะครับท่านทุกวันถ้าผมยังไม่รีบด่วนป่วยหรือว่ารีบด่วนตายนั้นก็จะ มาจัดแถลงครับท่านแต่ว่าถ้าวันไหนไม่สบายนั้นก็จะ ชี้แจงแถลงไขบอกไว้ก่อนใน Facebook นะครับท่านผู้ชมส่วนประชาชนทั้งหลายที่กำลังนั่งฟังอยู่ทาง Facebook นั้นเกณฑ์กันมาดูทาง YouTube ไปหมดครับท่านแม่มึงเอ้ยผมทำมา 7-8 เดือนใน YouTube นะครับท่านผู้ชมได้เงิน2เหรียญ37 เซนต์แม่มึงขอบคุณมึงมากเลยมากสักกระเบือนะครับท่านแต่ EA ครับท่านแนวหน้าอีกแล้วแจ้งออกมาอ่านแค่เล็กน้อยถึงปานกลางอย่ามาแถ EA อีควายไม่มีอีควายไม่มีอย่ามาแถอ่ะอีเอชายยับกวนตามหาลูกประยุทธ์ไม่ใช่นักประชาธิปไตยหวังโดนขังคุกอุ้ยกลัวเหลือเกินนะครับท่านโดยพวกเราถูกคุกคามพรบคอมตามหาลูกประยุทธ์นะครับท่านก็มีการชู3นิ้วแบบนี้เกิดขึ้นครับท่านแต่ไม่ทราบว่าผมชู3นิ้วนั้นอาจทำให้อีเอนั้นโกรธเครื่องหรือเปล่านั้นก็ขอให้เหลือนิ้วเดียวหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โดยเหนื่อยเว้ย เหนื่อยเหมือนกันครับท่านพอใช้เสียงซองนั้นมันช่างจะเหนื่อยเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมก็ต้องกลับมาเสียงหลักดีกว่าครับท่านแต่ถ้าเกิดจะมุด ยังมีอีกข่าวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับโดยตอนนี้เป็นเสียงสุทธิชัยหย่อนเข้าล่างนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้แนวหน้าก็แจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมโดยโง่เล่นระเบิดนั้นออกมาอีกแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างทุเรศหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านโดยเปล่านะครับท่านผู้ชมชุดใหญ่ครับท่านอีเอไล่หวดเปียบุตรล้มเหลวเหลวไหลซ้ำซากมุ่งโจมตีไอวีตายนะครับท่านผู้ชมครับโอ้เกือบลืมกลับไปเสียงเดิมแล้วนะครับท่านผู้ชมมุ่งโจมตีไอวีนั้นไม่มีครับท่าน มุ่งโจมตีศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมก็จบข่าวสุทธิชัยหย่อนรายงานครับท่านกลับมาเสียงเดิมดีกว่านะครับท่านผู้ชมเสียงนั้นผมยังไม่ได้เตรียมพอดไม่ได้เตรียมแพมเดี๋ยวไหนว่างๆเดี๋ยวจะมาทำเสียงสวัสดีครับท่านทั้งหลายผมขอแถลง 2-3 นาทีเสียงสมัครสุนทรเวชก็ทำได้นะครับท่านอย่าทำไปเล่นใบปีชาซับโสภาอ่านข่าว6 โมงเช้าสมัยก่อนนั้น ครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกันวันนี้พฤหัสบดีที่ 8 สิงหาคมพุทธศักราช 2562 นี้นะครับท่านผู้ฟัง ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมและท่อนสุดท้ายนั้นขณะนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ชมครับจบข่าวนั้นไม่ทราบว่ามาจากปีชาทรัพย์โสภาหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมสวยพวกถวารอดช่อง IO 300 ทั้งหลายนั้นฟังอยู่มึงไงเพิ่งรีบด่วนตายเลยเข้ามาแล้วกดติดตามไปด้วยอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวตอนเช้าเป็น IO ตอนเย็นมาสนับสนุนช่อง Nut View ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ส่วนตอนนี้นั้นใครอยากจะสนับสนุนช่อง Nut View นั้นก็สนับสนุนกันเข้ามาได้นะครับท่านโดยตอนนี้จะแดกฝาบ้านอยู่แล้วและวันนี้ได้ใส่นาฬิกา2 เรือนลวดครับท่านก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโดยนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ยืมใครมาแต่อย่างใดนะครับท่านก็ไม่ทราบว่าคนที่ได้รับนี้จะรีบด่วนตายหรือเปล่านั้นก็ไม่ตายนะครับท่านเพราะไม่ได้ยืมใครมาเหมือนใครบางคนครับท่านผู้ฟังที่รบจะเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมเอามาแถลงข้างต้นโอ้ยเหนื่อยเว้ยให้ประชาชนทั้งหลายได้รับฟังกันครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมขณะที่เราฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายวิทยาอะไรก็เลดอิทบีไปก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพจบข่าวสำนักงาน Nut View Report รายงานครับท่านลาไปก่อนสวัสดีนะครับท่านผู้ชม แหมหมดแรงเลยวะ ลาไปก่อนครับท่าน